ทำไมทำไมคนสมัยนี้นะคะ ถึงเวลาที่เขามีความทุกข์ มีความเครียด มีคำถาม มีความหวัง กลับกลายไปหาคนทรงเจ้าร่างทรง แต่ไม่เข้าวัดกันค่ะ แล้วเราจะทำอย่างไรให้คนกลับมาเข้าวัด อันนี้ต้องเรียนถามหลวงพี่ทั้งสองค่ะ
ในฐานะ
ฐานะ
ฐานะ
ในฐานะของการเป็นเจ้าแม่มะค่าแต้เนี่ยนะฮะ
ไม่ใช่ค่ะ
เจ้าแม่ตะเคียนทอง
ไม่ใช่อีกค่ะ
ทำไงคนเข้าวัด เออ
คือเห็นไหมเวลาทรงเจ้าไหมเขาเข้าทรงข้ารู้ข้าเห็น
อืม ค่ะเห็น เออ
ถึงปุ๊บรู้เห็นเลยอ่ะ
อ้อ
ยังไม่ได้ถามสักคำ
โอ้โฮ
<laughs> มันง่ายสำหรับคนที่มีความทุกข์ไง
<laughs> ค่ะ
เออ
กำลังจะเล่าโอ้ไม่ต้องเล่าละข้ารู้ข้าเห็นคนเราอยากสบายใจเวลา
โอ้
อา
ทุกข์เรื่องนั้นเรื่องนี้อะไรเนี่ยใครมาพูดให้สบายใจคนเราก็มักจะชอบ
อืม
โดยที่ไม่ได้ใช้สติปัญญาหรือวิจารณญาณว่าเขารู้จริงไหม
อา
มันใช่หรือไม่ใช่
ค่ะ
ชอบเรื่องราวอะไรที่แบบฟังให้ตัวเองสบายใจคือเมืองไทยเราไม่ค่อยกล้ายอมรับว่าเราอะแบบว่ามีอาการทางจิตไปปรึกษาจิตแพทย์เป็นบ้าหรือเปล่าเป็นบ้าหรือเปล่าเนี่ยไม่ปรึกษา
ค่ะ
อ๋อ
พาลูกไปปรึกษาจิตแพทย์หาว่าลูกผมเป็นบ้าเลยเนี่ย
ไม่
อืม
เราชอบ
ยอมรับตรงนี้
หนึ่งก็ก็พระนั่นแหละ
ค่ะ
นะเขาบอกว่าไลฟ์โค้ชเนี่ยก็คือพระนี่แหละ
อืม
สองก็เนี่ยหมอดู
อืม
หมอดูเขาก็จะแบบเติมศีลธรรมให้ด้วยนะเนี่ยต้องมีศีลมีธรรมนะต้องทำบุญที่นั่นที่นี่
อา
เอาช่วงนี้ศุกร์เข้าพระเสาร์แทรกพระอาทิตย์อมแฮกพระจันทร์อมฮอน
แห้ง งั้นท่านคอแห้งเหรอ
เออ
ไม่มี
เดี๋ยวไปไหว้ราหูเอาของดำๆไป
ครับ? <laughs>
ค่ะ
เออ
ไก่ดำ
อาใช่
อา
น้ำดำ
อา
แล้วก็
หงดำ
ไม่ใช่หงส์
หงส์ดำหรือ
ด หงส์แดง
ถูกเผาเป็นตอตะโก
หงส์แดง
แล้วไปถึงวัดล่ะ?
<laughs> ถวายพระองค์ดำๆอะไรเงี้ย
เออ
พระขาว ๆ นี่อด
องค์ขาวๆอดกันไปคือคือก็ทำให้คนสบายใจคนก็เลยรู้สึกว่าเอออันเนี้ยมันใช่แต่หลังๆเนี่ยมันไปกันใหญ่สิ
อา ฮะ
ทรงมั่วไปหมดเลย
อืม
ฮะ
บางทีแบบโอ้พระองค์ท่านหลายพระองค์นะเพิ่งโอ้โหเป็นอะไรต่างๆเป็นเป็นเทพจริงๆไปแล้วเงี้ยก็ดึงพระองค์กลับมาก็มี
ค่ะ อืม
แล้วทำไงจะเข้าวัด ผมคิดว่าไม่ยากนะ
ยังไงครับ
ก็เอาคนทรงมาอยู่ในวัด
เฮ้ย
อืม
เหมือนผมคิดได้ก่อนแล้วผมไม่พูดออกไปอ่ะ
ครับผม เอา
แล้วก็
<laughs>
คนทรงมาอยู่ในวัด
มีคนฉกไปพูด
เออ
คือเราอยากให้คนเนี่ยเข้าวัด
ใช่
ค่ะ
แต่เขาไปหาคนทรงเจ้า
ค่ะ
ใช่
เอาคนทรงเจ้ามาไว้ที่วัด
เออ
หรือพระทรงเองก็ได้
คิดได้ยังไงนะ
แล้วพระจะทรงเองเลยเหรอคะ?
อ๋อไอ้พระทรงเองนี่ไม่เหมาะ
สงสารพระพุทธศาสนาซะจริงเลย
ไม่ได้ <chuckles>
ไปคิดได้ยังไงเนี่ยเอาจริงๆเอาจริงๆนิมนต์พระอาจารย์ดรสมพงษ์
ๆ พูดเล่น ก็จริงๆ บางคนเนี่ย บางทีไปถึงวัดเนี่ย ด้วยความเกรงใจ
ครับ
เช่น โยมผู้หญิงมีปัญหา
อืม
บางทีเขาทุกข์ อ้าว มา มาถึงอยากจะบอกว่าเข้าหาพระตอนกลางคืนวิกาลได้ไหม แต่หาคนทรงได้นะ
อ๋อ
สองทุ่มมีนะ เที่ยงคืนก็มี
อ๋อ
บางทีเขาเอาเวลาที่แบบเป็นมงคลอย่างนั้นอย่างเงี้ย
ฮะ
เหมือนน่ะถูกจริตของคนที่มีความทุกข์ไง แต่พระเรามีกติกาเยอะ
อืม
มีความห่างกับญาติโยมเยอะ
อืม
หรือพระบางรูปก็เน้นปฏิบัติเลยก็มี เคยมีเจ้าวาดเอ่อ
อืม
เจ้าคณะอำเภอ อำเภอหนึ่งของนครปฐม
ครับ
ท่านเป็นระดับเจ้าคณะอำเภอ แต่ท่านสามารถพรมน้ำมนต์ให้ญาติโยม บางครั้งท่านว่างเนี่ยท่านอาบน้ำมนต์ให้นะ
อืม
ผู้หญิงก็ที่ เอ่อ ที่ถ้าเกิดทุกวันนี้ไม่ ไม่ทราบท่านเลิกหรือยังนะ แล้วก็ อาบน้ำมนต์ให้เป็นเจ้าคณะอำเภอมีคนถามว่าหลวงพ่อครับทำไมไม่ไม่เชิญคนมีความทุกข์มาปฏิบัติธรรมวัดท่านก็ปฏิบัติธรรมทำไมไปพรมน้ำมนต์ท่านเป็นเจ้าคณะอำเภอหลวงพ่อว่าคนกำลังมีความทุกข์อะ
อืม อืม
เขาเขาอยากได้สิ่งที่เขาต้องการเหมือนพระอยากได้สิ่งใดโยมก็สนองความต้องการให้พระได้
อืม
อยากได้กุฏิอะไรโยมตามใจพระได้แต่เมื่อโยมต้องการแบบเนี้ย และเขาไม่มีใจที่จะไปไปปฏิบัติธรรมเนี่ยเราตามใจเขาก่อนไหมให้เขาสบายใจเมื่อเขาสบายใจแล้วก็ค่อยชวนมาปฏิบัติธรรมอีกทีหนึ่ง
อ
นี่หลวงพ่อระดับเจ้าคณะอำเภอนะพูดอย่างนี้นะ
ื ม
ตอบประนีประนอมเนี่ยต้อง
อืม
ยังไงฮะ
ผมตอบแบบน้องผมบ้าง
ยังไงฮะ
พระมหาไพวันวรปโนตอบช่องเราเรื่อยอยู่นะ
ครับ
อือ ๆ
เพราะคนไทยเราขาดสติปัญญาไงนะก็ไปงมงายไปเชื่ออะไรเงี้ยที่ไม่แบบศรัทธาแล้วไม่มีปัญญากำกับ
นี่ หาว่าคนไทยโง่เหรอ
<laughs> พอแล้วจะไปโยงน้องกันทำไมเนี่ย
เออ
พบกับรายการจำวัดได้ไหมทุกวันอาทิตย์เวลาหกโมงครึ่งถึงเจ็ดโมงทางไทยรัฐทีวีช่อง สามสิบสอง แล้วคุณจะจำวัดได้มากยิ่งขึ้น